อันนี้เป็น88สวัสดีครับพอดีวันนี้เราเคลียร์ร้านนะครับ เคลียร์พื้นที่เราต้องการใช้พื้นที่ แล้วก็มีงานแคมป์ที่ตอนขายมือสองมันเหลืออยู่ก็ ทีนี้ก็เลยมาเดี๋ยวโละให้เลยดีกว่านะครับ มาไปทีละรายการไวๆนะนี่ไปไวๆนะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวลงให้ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจนะ ใครอยากได้งานแคมป์แบบนี้นะ ไปที่หน้าเพจนะครับ หน้าเพจนะ 88 Fishing Camp นะครับนะตกปลาเดินป่านะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋านะ ด้านในมี อุปกรณ์นะ อย่างเช่นน้ำแล้วก็ถ้วยจานพวกนี้นะ เป็นพวกหม้อถ้วยจานเนี่ยอันนี้เป็นงานใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยเป็นถ้วยไอ้นี่นะอลูนะ ไม่ใช่ถ้วยแบบที่ก๊อกนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นงานอลูนะแบบเนี้ยหม้ออย่างเงี้ยเนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ยมีอีกเนี่ยถ้วยจานในกล่องเนี่ยนะครับเซตนี้เอาไปเท่าไหร่เนี่ย700พอจบ เตา นะมันไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มีถาดย่างนะมันเป็นเตาย่างอันนี้เป็นเตาย่างนะน้ำมันก็จะลงมาตรงนี้นะครับ เตาย่างนะ แต่ว่าแผ่นย่างมันหายนะแผ่นย่างมันหายใช้แก๊สกระป๋องยาวนะไอวาตานินะครับ นี่ รุ่นนี้ไม่มีแมกนิโตวะอ๋อ แมกนิโตไม่ติดเหรอมีแมกนิโตแต่ว่ามันไม่ติดแล้วนะครับ เอาไปเท่าไหร่400ตะเกียงส่องกบตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก่อนตัวเล็กก่อน ตัวเล็กนี่ แบบนี้นะกระจกไม่มีนะกระจกไม่มีนะใช้ได้ทุกตัวบอกเลยว่าใช้ได้ทุกตัวมีคลิปมีการ test มีรีวิวลองให้หมดทุกตัวครับ ก่อนส่งเดี๋ยวลองให้ทีหนึ่งนะ300ไอ้นี่300ไอ้นี่500นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้600นะ ต่อมาตัวนี้เป็นหม้อรูนะหม้อรูนะด้านในมีหลายใบนะนี่นะหม้อมีหูพับหูจับแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวว่าจะเอ้ยไม่ให้ดูเลยมันจะคุ้มค่าเปล่าวะนี่นะครับ มีนี่ทำอาหารนะ ไปแคมป์นะ เห็นไหมไปแคมป์นะ
โอ้มีตะหลิวด้วย
นี่มีสกอตไบรท์ให้ด้วยนี่หม้อหลายใบเลยนะ
เคสอย่างคุ้มเลยว่ะนี่
เซตนี้นะ เซตนี้เอาไปเท่าไหร่เนี่ย500
บ้า
500พอเป็นหัวเตานะครับ หัวเตานะมีเคสแบบนี้นะ อันนี้เป็นงานในไทยนะ พอดีได้มาประมาณ4-5อันนี่ใหม่อิบใหม่เอี่ยมนะ มีแมกนิโตนี่ นะใหม่เอี่ยมมีแมกนิโตนะ พร้อมใช้งานไปถึงก็ใช้งานแก๊สซาลาเปาได้เลยนะ เอาไปหัวละเท่าไหร่เนี่ย350 บาท มีเคสแบบนี้นะ
โอ้
มีอันนี้มีสี่หัว อันนี้มีสี่หัวแบบนี้นะสี่หัวนะ ไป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 ไวไปไวนี่รองเท้า Coleman นะ Coleman ตัวนี้นะ ดูพื้นนี่หนาตึบเลยนะ แล้วก็นี่สังเกตนี่เห็นไหมนี่เป็น Coleman นะ นี่เห็นไหมเป็นไซส์ผู้หญิงนะ เบอร์ 23 นะครับ 5W 23นะ Made in China นะครับ เอาไป 450 บาทคู่นี้ 450 บาท Coleman นี่นะ 450 บาท ตะเกียงนี่3ใบนี้นี่2ไส้3ใบนี่2ไส้มี4ใบนะ จริงๆ เอา3ก่อนเพราะว่ามันมีเคสนะเซาเฟลเซาเฟลนี่นะ ดูดูดูเซาเฟลตัวนี้ นะ test ใช้งานได้ปกติก็มีริ้วรอยบ้างมือสองนะ เอาไปราคา 1,590 พร้อมเคส 1,590 พร้อมเคสแล้วมี3ใบนะตัวนี้นะ มีแค่3ใบ
เอส
ไม่มีเคสเนี่ยเอาไป1,100ไป1,100พอ 1,100นะหม้อ drip กาแฟนะใครหาอยู่นะกาแฟ drip นะแบบนี้นะใส่น้ำร้อนนะครับวางนี่ไอ้ตัวนี้ใส่กาแฟนี่ไอ้นี่ใส่กาแฟที่เราบดเข้าไปแล้วนะแล้วเราก็ปิดฝาแล้วเราก็ตั้งนะครับดูตรงนี้ดูมันจะเดือดปุ๊บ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 แบบนี้นะแล้วเราก็กินได้เลยลินกินได้เลยนะนี่ดูยี่ห้อเห็นป่ะ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นงานอลูมิเนียมนะงานดีนะตัวนี้นะ
มันมองไม่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นยี่ห้อมันเป็นยี่ห้อมันก็มีสกรีนไว้เอาไป390
อ่านให้ฟังเถอะ
บาทใบนี้นะ390 บาทนะตะเกียงมีเคสให้ด้วยโพเพนตัวนี้ใช้งานมันเป็นแก๊สโพเพนนะเกตตัวนี้เป็นตะเกียงโพเพนนะแบบนี้นะมีฐานนี่ฐานใส่แก๊สนะฐานใส่แก๊สคว่ำอยู่อย่างนี้นะแล้วก็ตะเกียงแบบนี้นะ test ให้แล้วนะใช้งานให้แล้วนะ2ไส้นะตัวนี้2ไส้ไม่มี magneto นะมีเคสให้แบบนี้นะมีเคสให้แบบนี้นะเอาไป 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทแบบนี้เลยส่งแยกนะส่งโป๊แยกนะไม่ส่งไปแบบนี้นะไทยแตกหมดแตกยับเรี่ยราดเลยแหละนะครับมองไม่เห็นตัวนี้นี่มีเคสผ้าแบบนี้ให้เห็นไหมเคสผ้าแบบนี้ให้นะ Coleman นะตัวนี้นะเห็นไหมมีริ้วรอยบ้างนะอยากดูรายละเอียดทักมาได้มีคลิปมีรีวิวมีรูปภาพให้ดูชัดเจนหมดนะเดี๋ยวลงไว้ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะ 1,900 บาทไอ้ 1,300 บาทนะตัวนี้นะ 1,300 บาทพร้อมเคสผ้าแบบนี้เลย camping gas camping gas นี่แก๊สมันก็จะเฉพาะทางนิดนึงนะพวกนี้นะใครเล่นนะก็จะรู้คนเล่นจะรู้นะครับคนเล่นจะรู้เลยว่าต้องใช้แก๊สอะไรนะ900พร้อมเคสแบบนี้900เป็น ฟูจินี่ฟูจิดูสภาพดิ กิ๊บเก๋สเตเดียมสวยๆเลยนะแบบนี้นะแก๊สฟูจินะตัวนี้เอาไป
โอ้
1,000 พร้อมเคสแบบนี้เลย 1,000 นี่ แบบนี้มานี่เป็นฟูจิเช่นกัน ปล่อยก่อน โอ้ยแตกเคสแตก นะจริงๆเคสก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอกมันบางขนาดนี้นี่ดูสภาพ
โห
เป็นฟูจิเหมือนกันนะมี magneto นะมี magneto นะตัวนี้เอาไป
เชดอันนี้โคตรสวยเลยอ่ะ
1,000 เท่ากัน 1,000 เท่ากันเคส
โอ้
Coleman ก่อนนะเอาเคส Coleman ก่อนนะเคส เป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเคสแข็งเคสแข็งเคสแข็งนะแบบนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วย
เชดใครได้นี่ไปคุ้มมากเลยอ่ะ เราไม่ใช่สายเที่ยวเนอะเราก็อยากจะเก็บไว้เองแหละ
เคสแข็งแบบนี้นะนี่ด้านในเป็นแบบนี้โอเคไหม390 บาท
ฮะ
390 บาทตัวนี้
เฉพาะเคส
ใช่เฉพาะเคสอย่างเดียวไม่มีอะไรตัวนี้นะเป็นเตาตัวนี้เป็นค่อนข้างงานค่อนข้างวินเทจนะครับเห็นไหมนี่แบบนี้นะตัวเร่งแก๊สอยู่นี่นะครับตัวเร่งแก๊สอยู่นี่ตัวนี้แปลงอะแดปเตอร์มาแล้วเห็นไหมอะแดปเตอร์แปลงพร้อมนะใส่กับแก๊สกระป๋องแบบนี้เลยซาลาเปาเอ้ยแก๊สกระป๋องยาวได้เลยนะตัวนี้นะ
อ๋อโอเค ที่หาซื้อตามบิ๊กซี
ครับ ใช่หาซื้อตามบิ๊กซีโลตัสได้เลยนะแปลงมาให้แล้วนะฝาเดิมไม่มีนะเบียร์แปลงให้เรียบร้อยเลยถ้าอยากได้ตัวแปลงแบบนี้นะมีขายนะตัวละ800ตัวแปลงเผื่อใครหาอยู่นะแล้วถ้าเอาชุดเนี้ยจัดให้เลยนะในราคา
โลตัสได้เลย
เท่าไหร่ 1,500 1,500 บาท
บ้าแค่ตัวแปลงก็800แล้วนะพี่เบียร์
ใช่ 1,500 บาทนะ1,500 บาทนะตัวนี้นะเอาไปเลยยกไปเลยเนี่ยสวยๆแบบนี้1,500 บาทตะเกียงตัวนี้นี่ ตัวนี้นะเป็นใช้งานกับแก๊สกระป๋องยาวนี่มีแก๊สกระป๋องให้ด้วยตรงรุ่นเลยนะตรงรุ่นเลยของไอวาตานี้นะติดปกติไม่ต้องห่วงแม็กโตทำงานปกติตัวนี้เอาไปเท่าไหร่วะ
อืม
1,500 1,500 1,500พร้อมแก๊สสวยๆเลยนี่แสงสวยแสงสวย1,500
โอ้ย
1,500สปอตไลท์ตัวนี้ใช้ไฟ110นะไฟ110นะไฟ110เอาไปราคา400 บาทพอไฟ110 400 บาทเผื่อใครแบบอยากได้ไฟไปส่องอะไรนะไฟ 110ก็ไปแปลงได้ไปแปลงเสียบกับไอ้พวกอุปกรณ์แคมป์ก็ได้นะไปส่องเวลากลางตรงเต็นท์กลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างนี้นะ
บ้าไปแล้ว
Coleman นี่มี2ตัวเดี๋ยวให้ดูปี มี2ตัวแบบนี้พร้อมเคสเลย แบบนี้
top form top form
จบที่ตัวตะเกียงน้ำมันนะตัวนี้ปี
น้ำมันทั้งคู่
94 99นะมี94ใช่ไหมวะใช่อ่ะโอเค08 94 1 11 99นะปี94ปี99นะครับอันเนี้ย2ไส้เหมือนกันหมดแบบนี้2ไส้พร้อมเคสนะจัดไปตัวละ 3,900 บาทพร้อมเคสแบบนี้ 3,900 บาทจบ เดี๋ยวลงรายละเอียดให้ทีนึงในคอมเมนต์นะดูรายละเอียดทีในคอมเมนต์นะใครจองใครอะไรมาจองในคอมเมนต์นะครับไม่ต้องทักมาจองคอมเมนต์เอาในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ
จะได้เห็น
ใช่จะได้เห็น
จะได้เห็นว่าใครเป็นคิวหนึ่งคิวสองไป
ใช่ตามนั้นเอาจองในคอมเมนต์เท่านั้นนะ